หมดยุคของโปรแกรมฟิลเลอร์แล้ว เดี๋ยวนี้เขาเน้นหน้าธรรมชาติกัน ใครๆก็ฉีด Biostimulator ดีกว่าการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์จริงเหรอ ถ้าถามว่าจริงไหมนะคะ ที่มันหมดยุคของการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์แล้ว มันก็มีข้อจริงค่ะ ถามว่าจริงยังไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เติมโปรแกรมฟิลเลอร์เข้าไปเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้ว เราไม่ได้เติมเพื่อให้เกิดความแน่นฟู หรือว่าลบร่องที่เราไม่ต้องการแล้วนะคะ การที่มีพวก biostimulator เข้ามาเป็นพวกตัวของการฉีดโปรแกรม Sculptra เองนะคะ มันจะทำให้เกิดความแน่นความฟูนะคะของผิวเนาะทำให้เกิดความยกขึ้น ตรงไหนที่เราอยากจะทำให้มันเกิด volume ขึ้น เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่การฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ยังมี role อยู่ไหมยังมี role อยู่แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะมีบางจุดนะคะ มันจะเกิดจากการที่กระดูกเราทรุดเนาะแล้วก็ตัวของไขมันชั้นลึกเราหายไปนะคะ บางจุดเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเนาะที่ปลอดภัยแล้วก็มี indication แน่นอน มันก็ยังต้องเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์อยู่ดีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่าตัวหนึ่งแทนกันได้ บางอย่างมันแทนกันไม่ได้ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะต้องอาศัยประสบการณ์ของคุณหมอนะคะ ว่าเราจะเลือกอะไรไว้ตรงไหนนะคะ เพื่อให้ได้ผลที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็ใช้ Product น้อยที่สุดค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ ถ้ายังจะฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์เพื่อความสวยงาม อาจจะหมดยุคแล้วจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าจะฉีดเพื่อแก้ไขปัญหากระดูกทรุดหรือว่าโครงสร้างภายในโปรแกรมฟิลเลอร์ยังมี role อยู่แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากฉีด Biostimulator หรือโปรแกรมฟิลเลอร์แต่ว่ายังเป็นกังวลกลัวว่าฉีดแล้วจะดูหน้าโป๊ะหน้าปลอม หน้าล้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ DSK นะคะ เพราะว่าหมอที่ DSK นะคะ เราจะทำการรักษาแบบ customization เราจะออกแบบให้หน้าคุณเป็นตัวคุณเองที่เป็นธรรมชาติไม่โป๊ะไม่ปลอมแน่นอน แล้วยังไงเจอกันได้ที่ DSK เจ็ด สาขาใกล้บ้านของคุณเลยนะคะ